ผัดเผ็ดกบนาครับผม แซ่บๆหลังฝนตกใหม่จะมีเมนูกบ
มาเด้อพี่น้อง
เป็นไง สุดยอด
เอาเรื่อง
<laughs> คั่วกบครับคั่วกบวันนี้
เมษาผมก็ไม่ได้จ่ายเลยโทรมาทวงอีกเลยจ่ายแม่ง
ผัดเผ็ดกบ คนนี้ ผัดเผ็ดกบ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่ไปเลย อีก เออ ตามเลย ผัดให้หอม กลิ่นหอมมาเลยว่ะ อีกอ่ะ เสียงเคาะกระทะสุดยอดเลย อย่างหอมเลยว่ะ ปรุงเลยทีนี้
เป่า
เดี๋ยวมันจะแห้งเป้า
เป่าปรุงดู
เดี๋ยวมันจะแห้งเดี๋ยวมันจะไหม้ เราต้องใส่น้ำมาเลย
ตอนเราปรุงเราก็เป่าแก๊สดีคร
เป่าเป่าแก๊สั
บ
ก็ยกกระทะขึ้นดิพ่อเอ้ย
ปรุง
ปลาก่อนด้วยอย่าพาให้กู
ใส่ขอบกระทะน้ำปลา อ๋อ ไม่เห็นโอเค ผัดเลยใส่น้ำปลาอีก
เปิดไฟแรงเลย
เปิดไฟแรงใส่น้ำปลา
ปลาหมู
น้ำปลาคนรอบกระทะ
โห ไม่ไหม เราใช้โทรศัพท์อ่ะ
น้ำปลาใส่รอบกระทะ
โทรหา
เฮ้ย อ๋อสองรอบนี่แหละนี่มันต้องหอม
ใส่น้ำปลา
ไอ้เหี้ยอะไร
รสแค่นั้น
3 วัน 3 วันแล้วเนี่ย
ทีเด็ดผัดกบครับ
5 โมงแล้วเนี่ย
ช่วงนี้ฝนตก จะมีเมนูกบมาบ่อยๆครับ
เอาละ ใครก็ไม่บอกกูดีกว่า ก็รอนานแล้ว แล้วหาของ
อ๋อ ตักตัวไหนตักตัวไหน
ก็เลยว่า
ว้า
ก็
ว
เอากัน
สุดยอด
เดี๋ยวมันสีมันหายากกันทีเนี่ย
เขี่ยลงเลยเขี่ยลงเลยเขี่ยลงกระทะมาแล้วเขี่ยลงเขี่ยลง
โอ้ เฮ้ย
เออ อื้อหื
ก็สีชมพู
อสีสัน
ปูมันมีน้ำเงินหายาก
สุดยอดผัดเผ็ดกบแซ่บ
เออ
ๆผัดเผ็ดกบนาครับผม แซ่บๆหลังฝนตกใหม่จะมีเมนูกบ
มาเด้อพี่น้อง
เป็นไง สุดยอด
เอาเรื่อง
<laughs> ผัดเผ็ดกบครับผม